วันนี้นะคะก็มาวาดอาคาสะนะคะจากดาบพิฆาตอสูรค่ะ ส่วนใบหน้านะคะเริ่มอันดับแรกแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ส่วนผมนะคะ ส่วนผมเนี่ยจะมีปลายแหลมนะคะ ก็ใส่ บางอันใหญ่นะคะ บางอันเล็กนะคะ ปลายแหลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีใส่เส้นเข้าไปประดับตกแต่งเล็กน้อยด้วยนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ลงมาที่ส่วนลำคอนะคะ แล้วก็ใส่เส้นตรงแถวบริเวณคอนะคะ ให้ดูเป็น ลายเส้นแบบนี้นะคะ ตามแบบในวิดีโอนะ แล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนของ บ่าไหล่นะคะ มีเสื้อนะคะ เป็นลักษณะนี้ แล้วค่อยไปใส่ส่วนคิ้วนะคะ คิ้วก็จะมีความเอียงขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนตานะคะ เป็นตาสองชั้นแบบนี้นะคะ ใส่ลูกตาข้างในนะคะ แล้วก็จมูกปาก ส่วนอาคาสะเนี่ยพี่ก็จะใช้สีออกน้ำเงินนะคะ มาทำเป็นลายพาดเข้าไปบนใบหน้า แล้วก็ลำคอตามแบบของตัวการ์ตูนด้วยเลยนะคะ น้องๆคนไหนชอบอาคาสะบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า